สวัสดีค่ะ วันนี้เรา มาอ่านไพ่ความรักของท่านที่เกิดราศีกุมนะคะ ราศีกุม ท่านที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ถึง สิบห้า มีนาคมนะคะ เป็นธาตุลม การอ่านเป็นการอ่านทั่วไป อย่าเพิ่งนำไปตัดสินใจนะคะ จนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัว หรือดูเป็นความเพลิดเพลินนะคะ ในเรื่องของความรักราศีกุม วีคนี้เป็นอย่างไรนะคะ ในช่วงระหว่างวันที่ สามสิบ มีนาคมถึงวันที่ หก เมษายนนะคะ เราจะมาดูไพ่ ความรักปัจจุบันอดีตและก็ใจเขาใจเราแล้วก็แนวโน้มความรักจากการที่ไพ่บอกนะคะ แนวโน้มความรักว่าจะเป็นเช่นไรนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ไพ่ทำไมทั้งหมดห้าใบนะคะ ใน ความรักปัจจุบันนี้ของวีคนี้นะคะ เป็นอย่างไรเรามาเปิดดูกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีไพ่อะไรบ้าง มีทั้งหมดห้าใบนะคะ ไพ่ควีนนะคะ ราชินีถือถ้วยเข้ามา แล้วก็ The Sun นะคะ ห้าถ้วยค่ะ หนึ่งไม้เท้า แล้วก็มี The Chariot นะคะ อาจจะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ กับการ อะไรที่มีความผิดพลาดหรือว่า มีเหตุให้ไม่เข้าใจกันนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ มี อยู่ในมุมของความรู้สึกนะคะ มันเป็นความรู้สึกนิยายเรื่องนึงนะคะ เหมือนกับว่าช่วงนี้คุณอาจจะอยู่ในมุมของตัวเองนะคะ ให้ทิศทบทวนสำหรับเรื่องของความรักนะคะ จะมีการเกิดขึ้นอีกครั้ง จะมีการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งในเรื่องของความรัก ถ้าหากช่วงนี้คุณมีความผิดหวัง หรือไม่เข้าใจกันนะคะในบางท่านอาจจะมีปัญหาทะเลาะกันอยู่ แต่ว่าคุณก็ยังคิดถึงเขาอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ สถานการณ์ช่วงนี้จะมีการเริ่มต้นใหม่หรือไม่นั้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แต่ว่าเรามาดูว่าอดีตของเขาเป็นอย่างไรก่อนที่คุณจะต่างคนต่างมีปัญหาต่างคนต่างผิดหวังนะคะ เราอยากรู้ว่าอดีตเป็นอย่างไรนะคะ การอ่านเป็นการอ่านทั่วไปอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ อย่าเพิ่งนำไปตัดสินใจนะ เป็นการอ่านทั่วไปเท่านั้นนะคะนอกจากว่าเราจะดูดวงส่วนตัวนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูไพ่ อดีตกันนะคะ ไพ่ชุดนี้ แต่ว่าไพ่ปัจจุบันนี้มีควีนถือถ้วยนะคะ ช่วงนี้คุณอยู่ในความรู้สึกของตัวเอง ทนุถนอมความรู้สึกของตัวเองนะคะ มี The Sun เข้ามา The Sun คือความสว่าง ความชัดเจน บางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะเรียนรู้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ ห้าม ห้าถ้วยคุณอาจจะผิดหวังหรือได้คาดหวังสิ่งใดไว้แล้วมันไม่ได้ดังที่คุณคิดเพราะความรู้สึกของคุณนะคะคุณทนุถนอมคุณต้องการให้มันเด่นดีนะคะแต่มันไม่ได้ดั่งใจคุณนะคะ แต่ว่ามีหนึ่งว่านนะคะหนึ่งไม้เท้าเกิดขึ้นการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหรือไม่กับใครคนหนึ่งที่คุณยังมีใจให้กับเขาหรือว่ายังหวังในตัวเขาอยู่นะคะ แต่ผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้อาจจะมีความลับหรือความรู้สึกที่ว่าค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะคะดังนั้นเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าอดีตของเขาเกิดอะไรขึ้นนะคะถึงมีความรู้สึก ผิดหวังหรือว่าไม่ได้ดั่งใจอย่างนี้นะคะเรามาดูกันค่ะ เอาละค่ะเรามาดู ไพ่ ความรัก ของราศีกุมลัคนากุมนะคะ ในอดีตเป็นอย่างไรนะคะชุดแรกเราดูไปแล้วในปัจจุบันนะคะ เรามาดูไพ่มีทั้งหมดห้าใบนะคะในอดีตนะคะ มีไพ่อะไรบ้างมี Temperance นะคะแล้วก็มี The High Priestess นะคะ Queen Pentacle และก็ Eight of Cups แล้วก็ห้าเหรียญ ห้าเหรียญนะคะ ที่มีปัญหาอาจจะเป็นเพราะได้อาจจะเป็นไปได้เกี่ยวกับ อืม ที่มีปัญหาอาจจะเป็นไปได้เกี่ยวกับ ความสัมพันธ์นะคะความสัมพันธ์กับราศีกุมนะคะอดีตของคุณคุณอาจจะ ในเรื่องของการทำเงินนะคะการทำงาน นะอาจจะมี เกี่ยวกับความสุขความสมหวังความตั้งใจนะคะความบริบูรณ์คือความสมบูรณ์ทั้งหมดในเรื่องของการงานการเงินนะคะ ในช่วงนี้สำหรับ ใครนะคะที่ราศีกุมนะคะลัคนากุมสำหรับบางท่าน ที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักนะคะ แต่ท่านที่สมบูรณ์อยู่แล้วเรานะคะอย่าเพิ่งตัดสินใจนะมันเป็นการอ่านเพียง ชั่วนะคะเป็นชั่วช่วงช่วงเป็นการอ่านสำหรับบางท่านที่เป็นช่วงที่อาจจะ มีปัญหาการสำหรับอาจจะเป็นคนโสดก็ได้หรือว่า คนที่มีสถานการณ์แบบนี้นะคะอึดอัดใจหรือว่าผิดหวังไม่ได้ดั่งใจในเรื่องของความรักนะคะในวีคนี้ และที่ผ่านมาคุณอาจจะ มี เหมือนเกี่ยวกับการเงินนะคะมีการ มันอาจจะเป็นความลับเกี่ยวกับการเงินก็ได้นะคะ เกี่ยวกับความการเงินการหาเงินนะคะ มี Temperance คือเวลานะคะ เวลาที่ผ่านมาคุณอาจจะมีเวลาในการ หาเงินนะคะ ราศีกุม แต่ว่าช่วงนี้คุณอาจจะ ในเรื่องของการเงินในช่วงนี้คุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงิน และทำให้ความสัมพันธ์ของคุณอ่อนไปด้วยนะคะ แล้วก็อดีตที่ผ่านมาคุณค่อนข้างที่จะ มีความแข็งแกร่งในเรื่องของการเงิน แต่ว่าความสุขความสมบูรณ์นั้นมีให้กับครอบครัวหรือว่าคนที่อยู่รอบตัว หรือคนที่กำลังคบหา แต่ว่าด้วยเหตุที่ว่าบางอย่าง หรือความสุขนะคะที่เรา มี นะคะ แล้วก็อาจจะ มันมันไม่ได้ดั่งใจเรานะคะ อาจจะทำบางท่านอาจจะอยู่ ห่างไกลกันนะคะ บางท่านอาจจะอยู่ห่างไกลกันติดต่อสื่อสารไม่ไม่ได้ดีเท่าไหร่นัก นะคะทำให้ ทำให้สถานการณ์เราอาจจะมีปัญหาหรือความผิดหวังเกิดขึ้น เนาะประมาณนี้นะคะ ในเรื่องอดีตคุณเหมือนกับว่าในเรื่องของการเงินการสร้างเงินและความสมบูรณ์ทั้งหมด คุณได้คาดหวังไว้แต่มันไม่ได้ดังใจนะคะ หรือมีคนเข้ามานะคะ มีบุคคลอื่นเข้ามาทำให้คุณ เอ่อ นะคะทำให้คุณต้อง มีปัญหากันหรือเปล่าประมาณนี้นะคะ สำหรับราศีกุมลัคนากุมในบางท่านนะคะ ที่มีปัญหาในอดีตนะคะ ในเรื่องของ ความสมบูรณ์ความสุข แต่ว่าสิ่งที่คุณหวังหรือคิดไว้ไม่ได้ดั่งใจอาจจะมีบุคคลอื่นเข้ามาแทรกนะคะ ในเรื่องความสัมพันธ์ของคุณก็เป็นไปได้ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเราห่างไกลกันนะคะ ไม่ได้พบกันก็เป็นไปได้ทำให้สถานการณ์ปัจจุบันนี้นะคะ อาจจะไม่ได้ดั่งใจนัก นะคะ อาจจะไม่เข้าใจกัน นะคะ อาจจะไม่เข้าใจกันเป็นไปได้ ลองมาดูค่ะว่า ความสัมพันธ์ของ คุณจะเป็นอย่างไรนะคะ เขาคิดอย่างไร เราคิดอย่างไรนะคะ ถ้าหากสถานการณ์เป็นอย่างนี้เนาะ เรามาดูกันค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า เขาคนนั้นตอนนี้เขาคิดอย่างไรนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ความรักนะคะ และเราคิดอย่างไรนะคะ ราศี กุมนะคะ ลัคนากุมเรามาดูกันค่ะว่า เขาคิดอย่างไรมีทั้งหมดห้าใบนะคะ ช่วงนี้ การอ่านเป็นการอ่านทั่วไปนะคะ อย่าเพิ่งนำไปตัดสินใจนะ จนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะ มันเป็นการอ่าน ทั่วไปเท่านั้นนะคะ ห้าใบนะคะ ที่แม่หมอคือยกขึ้นมานะคะ เขาห้าใบเราห้าใบค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า อืม สถานการณ์ช่วงนี้จะมีการเริ่มต้นใหม่สำหรับราศีกุมนะคะ หรือไม่ หรือความรักที่มีปัญหากันตอนนี้นะคะ เขาเป็นอย่างไรสับ อาจจะเป็นคนโสด อาจจะเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วก็แล้วแต่นะคะ ว่าคุณเจอสถานการณ์แบบนี้หรือเปล่านะคะ สำหรับท่านที่เจอสถานการณ์แบบนี้นะ เรามาดูกันค่ะว่า เขาคิดอย่างไรนะคะ คนรักของราศีกุมช่วงนี้มีสองถ้วย มี หนึ่งดาบนะคะ แล้วก็มี Justice นะคะ แล้วก็ Page Pentacle มีเด็กถือเหรียญด้วยนะคะ แล้วก็มีหนึ่งดาบ อืม น่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ เขามีความจริงใจมุ่งมั่นกับบางสิ่งในการหาเงินนะคะ โดยมี Justice ก็คือความถูกต้องหรือการตัดสินใจบางอย่างที่อยู่ในใจของเขา ถ้าหากคุณมีปัญหากันอยู่นะคะ ก็อาจจะเขาตอนนี้เขากำลังไต่ตองคิดความสัมพันธ์ระหว่าง การหาเงินนะคะ แล้วก็ความจริงใจ กับความสัมพันธ์นะคะ กับผู้หญิงคนหนึ่งหรือกับใครคนหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในใจเขา นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะมีชายในฝัน นะคะ ชายในฝันหรือว่า เอ่อ ใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่คุณอยู่ในใจของคุณอยู่แล้วมีปัญหานะคะ ถ้าเป็นผู้ชายตอนนี้คุณก็อาจจะมีใครคนหนึ่งอยู่ในใจคุณนะคะ เป็นผู้หญิงแต่ว่า อาจจะช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณอาจจะกดดันในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินเข้ามาเกี่ยวในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ทำให้ความรักความผูกพันหรือว่า ในเรื่องของความรักของคุณไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่ นะคะ เรามาดูต่อไปค่ะว่าเราคิดอย่างไร ห้าไม้เท้าแล้วก็หนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็ The Fool ห้าเหรียญ แล้วก็เด็กถือดาบ จริงๆแล้วอาจจะมีปัญหากันจริงๆนะคะ คุณกับเขาอาจจะไม่เข้าใจหรือคุยพูดคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าต่างคนต่างอยู่ห่างไกลกันนะคะ หรือมีเงินหรือว่ามีเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง ช่วงนี้คุณอยู่ในช่วงของความสบายนะคะ คุณอาจจะมีปัญหากับเขาหรือพูดคุยกันไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจกันนะคะ หรือมีปัญหาขัดแย้งกันเกิดขึ้น คุณก็อยู่ในช่วงของความสุขนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะ ปล่อยวางแล้วนะคะ อยู่ในนิ่งของคุณ อยู่ในโลกของคุณ อยู่ในมุมของคุณนะคะ แล้วก็มีห้าเหรียญ ห้าเหรียญคือความอาจจะไม่ได้คุยกันก็ได้นะคะ สถานการณ์ช่วงนี้สถานะคุณกับเขาอาจจะไม่ได้คุยกัน คุณมีความรู้สึกว่า คุณป้องกันตัวเองนะคะ แล้วก็ อาจจะมีการส่องกันไปส่องกันมาก็ได้ แต่ว่าเขานะคะ เป็นความรู้สึกที่ว่าเขา เขานิ่งกว่าคุณแน่นอน และก็ เขากำลังไตร่ตรองในการเรื่องของการหาเงินนะคะ ในเรื่องของความสร้างอนาคตของเขา และอาจจะมีความจริงใจให้กับใครมุ่งมั่นกับใครสักคนหนึ่งนะคะ แต่อาจสภาพแวดล้อมของเขายังไม่เอื้ออำนวยกับคุณก็ได้ อาจจะ มีบางสิ่งบางอย่างกดดันเขาอยู่นะคะ ให้เขาทำหน้าที่ของเขาอยู่ ดังนั้นคุณก็อยู่ในมุมของคุณ เช่นเดียวกันต่างคนอาจจะไม่ได้คุยกันนะคะ ตอนนี้อารมณ์ของ คนทั้งสองคนก็อาจจะมีแนวแบบนี้นะคะ สำหรับบางท่านราศีกุมลัคนากุมที่คุณมีปัญหาอยู่นะ เราเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคนสองคนจะไปในทิศทางไหนนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดู ว่าไพ่ ต้องการบอกแนวโน้มความรัก นะคะของราศีกุมลัคนากุมว่าเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูไพ่กันนะคะ มีทั้งหมดห้าใบ นะคะ ที่ไพ่ต้องการบอก แนวโน้มความรักนะคะ ในเรื่องของเอ่อ ความรักในเรื่องในความรักนะคะ แนวโน้มนะคะ ว่าไพ่ต้องการบอกอะไรนะคะ มีเด็กถือดาบเข้ามามีสามเหรียญนะคะ เด็กถือดาบสามเหรียญห้าถ้วย แล้วก็ Wheel of Fortune แล้วก็เป็นสามถ้วยนะคะ ไพ่กำลังจะบอกคุณว่า ช่วงนี้นะคะ ในสิ่งที่ คุณมุ่งมั่นในการทำงานนะคะ หรือว่าคุณมุ่งมั่นที่จะคบหากันนะนะ ตั้งใจจะคบหากันนะคะ แต่ด้วยความมีอีโก้ด้วย แล้วก็คุณค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์ในเรื่องหลายๆอย่างนะคะ ที่เข้ามา จนแต่ว่างานนี้ก็ยังทำให้คุณรู้สึกแย่นะคะ เสียใจ อาจจะเกี่ยวกับความรักนะคะ ความรักที่คุณคาดหวังไว้ ตั้งใจไว้ แต่ว่ามันไม่ได้ดั่งใจคุณคิดนะคะคุณอาจจะลองใจหรือว่าตั้งใจ ใช้เวลาในการคบหากับเขา แต่ว่าแต่สุดท้ายแล้วนะคะ ผลออกมาก็คือว่า ทำให้คุณเสียใจนะทำให้คุณผิดหวังนะคะเพราะว่ามีเด็กถือดาบคือความป้องกันตัวเอง ต่อสู้กับด้วยตัวเองนะคะแล้วก็มีสามเหรียญก็คือการร่วมงานกันร่วมทางเดินด้วยกันนะคะอาจจะคิดสร้างตั้งใจในในในการสร้างความรักสร้างอนาคตสร้างครอบครัวของตัวเองนะคะแต่ว่าสิ่งที่คุณคาดหวังหรือห้าถ้วยนะคะ ก็ไม่ได้ดังที่คุณตั้งใจไว้นะคะ Wheel of Fortune พร้อมกับสามถ้วยนะคะสามถ้วยความสุขความสมบูรณ์งานร่าเริงงานรื่นเริงนะคะ ทำให้เราสบายใจคุณอาจจะต้องไปงานแบบนั้นหรือว่าความสัมพันธ์ของคุณกำลังรอการปรับความเข้าใจนะคะเข้าหากันต้องใช้เวลาหน่อยนึงนะคะ ต้องใช้เวลาหน่อยนึงเพราะว่าถ้าไพ่วิวขึ้นนะคะ Wheel of Fortune หมายถึงทุกอย่างกำลัง กำลังสะสมทุกอย่างเกิดจากการกระทำของคุณนะคะแล้วก็อาจจะเปลี่ยนหมุนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะอาจจะเป็นมิตรอาจจะเป็นคนที่เข้าใจปรับความเข้าหาเข้าหากันอีกครั้งความเข้าใจเข้าหากันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามีวิวนะคะวิวคือช่วงนี้มันเป็นการซื้อเวลานะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะ ทำหน้าที่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้น อยู่ที่ว่าเรา นะคะอยู่ที่เราว่าเราฟันฝ่าอุปสรรคแล้วก็ไม่ยอมแพ้นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณอาจจะได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่ามีสามถ้วยความสมบูรณ์ความสุขคุณอาจจะได้พบปะหากันแต่ว่ามี Wheel of Fortune คือคุณอาจจะช่วงนี้อาจจะเงียบๆหรือว่าต่างคนต่างอยู่ไปก่อนนะคะเดี๋ยวทุกอย่างวงล้อก็หมุนกลับมาเหมือนเดิมนะคะ ให้ความสัมพันธ์กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นไปได้นะคะการอ่านเป็นการอ่านทั่วไปอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยอย่าเพิ่งนำไปตัดสินใจนะคะจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวในวีคนี้นะคะราศีกุมลัคนากุมคุณอยู่สถานะในการงานของคุณถ้าหากผิดหวังหรือว่าจะเป็นเพื่อนร่วมหุ้นหรือว่าเป็นคนรักหรือว่าคนโสดที่กำลังมองหานะคะกำลัง มีมีความหวังนะคะช่วงนี้ ก็อาจจะเป็นไปได้ที่ต่างคนต่างไม่ได้คุยกันนะคะต่างคนต่างมีปัญหาป้องกันตัวเองนะมีวิว มีเด็กถือถือดาบความดื้อรั้นหรือการปรับความเข้าหาเข้าหากัน ก็ยังยากอยู่แต่ว่าผลสุดท้ายนะคะความความสมบูรณ์นะคะแล้วก็ความสำเร็จ การคบหากันก็จะบังเกิดขึ้นแต่อาจต้องใช้เวลาสักหน่อยนึงนะคะ เอาละค่ะแม่หมอก็มีประมาณเท่านี้นะคะ เดี๋ยว วีคหน้านะคะเรามา มาพูดกันต่อนะคะว่าความรักของราศีกุมจะเป็นเช่นไรนะคะช่วงนี้ต้องใช้การเรียนรู้แล้วก็ศึกษากันไปก่อนนะจ๊ะถ้าต่างคนต่างยังไม่พร้อมที่จะ พูดคุยหรือว่าเข้าหากันก็เป็นช่วงที่ต่างคนต่างนิ่งก่อนทำหน้าที่ของตัวเองไปก่อนนะจ๊ะราศีกุมลัคนากุมเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราพบกันใหม่สวัสดีวันนี้สวัสดีค่ะ